คอยอายเต้าไว้รอคอยอายเต้าไว้รอคอยอายเต้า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  เต้างอย เต้างอย เต้างอยเต้าเต้าเต้างอยไม่มีเสื่อมคลายมาหลายข้อ ถอยสาธุเด้อพญาเต่างอยลูกกระดองค่อยๆน้ำตาย้อยไหลโต มาเมื่อนี้ได้มาขอโชค
อาจจะจอดได้
มาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชควอนเต่างอยช่วยบอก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  ให้อายคืนเต่างอย
โอ้ย ที่จอดก็น้อยเกิน ถอยถอยก่อน อีกอีกอีก ถอยยาวๆ ถอยตรงๆแล้วเดี๋ยวค่อยเสียบมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาจะไปไหนเหี้ยมันจะไป
มันจะเข้านี่ไงเราจะเข้านี่
เออ อ๋อ
เราถอยก่อน
อืม
เดี๋ยวก็วนหาไง
หนูดูซ้ายนะ
ซ้ายว่างเยอะ
เนี่ยมันจะเข้าเนี่ย
เออแล้วเดี๋ยวเลี้ยวเข้านี่ ได้ได้ได้ ได้เลย อืม ให้มันวนเฉียวรถเราอะเดินหน้าหน่อย
เดี๋ยวหนูลองไปดูข้างหลังก่อนด้วย
อีกนิดนะ
ยังไม่ปิดเครื่องเดี๋ยวเผื่อ
มือไม้อ่อนอยู่บางตอนหาดตอนไม่โกอยู่บางใหญ่และไปบางโพไม่เหมือนบางโพเนี่ยไม่รู้เป็นไง
โอ้ฉี่ฉี่
ปวดต้อง
อยู่บางนาเพื่อนลากันหมดอยู่บางมดยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักก็ไม่มีรักใครอยู่บางไหนก็ไม่เหมือนบางโพ
อืม
อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางพลีก็เถียงกับแม่อยู่บางกรวยแล้วก็เลี้ยงคนแก่พาจะแยกก็ต้องกลับบางโพ คิดถึงบางโพ คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดและที่อยู่ข้างบ้านส่วนพี่ชายยังไปร่วมงานร้องลำกันลั่นสี่แยกบางโพ